ได้เวลาสนุกแล้วสิ อ่า ยังไงดียังไงดี จริงเหรอ ครับผมก็วันนี้ก็ อะไรนะ ดังหายงอนหรือยัง หายแล้วครับ โอเค อ่ะทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่างอนอะไรกันใช่ไหม อะไรนะ สุดๆเจ็ดโมง มาทำไมเจ็ดโมง ห้างยังไม่เปิดเลย ครับก็สำหรับคนที่ก็มาก่อนห้างเปิดนะครับขอบคุณด้วยนะครับผม เมื่อกี้อะไรผมพูดว่าอะไรนะ อ๋อดังงอนอะไร อ๋อก็ เมื่อวานใช่ไหมเรากลับจากงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็เหมือนกลับมาแล้วนู่นนี่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนบอกว่า ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ แต่แต่ว่าผมถึงบ้านแล้วผมลืมบอกเขา ก็เลยก็แบบพอแบบพอเป็นอย่างนั้นแล้วแบบเห็นเห็นผมไลฟ์สดก็เลยแบบอ่าทำไมไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ไม่เป็นไรครับโทรไปเรียบร้อยแล้ว ง้อไม่ยากหรอกครับคนนี้ อะไรนะ เมื่อไหร่เขาเลิกน่ารักอ่ะ ก็น่าก็ก็อาจจะยากหน่อย คาบคลื่นทำไมไม่พูดแบบนี้บ้าง ก็ก็คาบคลื่นมันอ่อนหัดไง แต่จะบอกว่าก็ไม่ได้อ่อนหัดตลอดไปนะครับ อีอย่างที่ผมบอกใน อี พี ห้ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อี พี ห้าอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม ใช่แต่ อี พี หก อี พี หกอยู่ในห้องนอนนะฮะ ไม่มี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 อะไรแบบนั้นนะไม่มีอะไรแบบนั้นนะ อะไรนะ อะไรนะ อย่าเป็นที่นอน อะไรนะ แมวอ้อนเก่งไหม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วครับ ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ ไหนอะมีมีคำถามจากฝั่งนู้นแล้วนะมีฝั่งนี้มีคำถามไหมอ่ะ มีไหมมีไหม เลิกหล่อวันไหนเหรอ ทุกวันนี้ผมขายหล่อใช่ไหม ฮะ อ๋อเริ่มเรียนภาษาไทยหรือยัง เออมุกเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาใช่ไหมบอกว่า เข้าใจแล้วเข้าใจ <laughs> อะไรนะอะไรนะ สินสอดเท่าไหร่ โอ้ยถามจริงขนาดนี้ต้องมีสินสอดแล้วเหรอ แม่เขายินยอมแล้วมามีไม่ยินยอมมันจะโอเคเหรอ ถามจริงถามจริงเห็นนะที่คุยกัน สินสอดร้อยล้านหาจากไหน ถามลูกสิ คืนลูก คืนลูกได้ไหมต้องถามลูกนะว่าลูกอยากกลับหรือเปล่า ลูกอาจจะติดใจก็ได้ มา เอา อะไรนะครับ อ๋อแหวกขนาดขนาด แหวกขนาดนี้ จะโดนงอนไหม ตั้งใจครับผม โรงเรียนภาษาไทยไหม โรงเรียนภาษารักได้ไหมครับ เล่นนะ อ่ะงั้นงั้นเรามาถ่ายถ่าย story กันหนึ่ง story กันนะ วันนี้ นี้บอกว่าสิบนาที ยังไม่ถึงเหรอ นะนี่มันนาฬิกาตัวเดียวกันหรือเปล่านะ อะไรนะ ผมก็อยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ต้องกลับไปนะหรือเปล่านะ อันหนึ่งอันหนึ่งสองนะก็สุดแล้วแต่เธอ ช่วยบอกฉันทีโอเคได้อยู่ มา เรามาถ่ายเซลฟี่อำลากันนะครับผม มา อะไรนะ เดี๋ยวแพนกล้องไปแน่นอน ไม่ต้องห่วงเก็บทุกเม็ดเลยนะ หนึ่งมาหนึ่งสองสาม ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ โอเค ขอบคุณครับ